ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดสวรรค์ลงทัณฑ์คนชั่วขจัดความไม่ยุติธรรมให้หมดสิ้น ภายในห้องนั้นค่ายกลรูปวงรีขนาดใหญ่นั้นราวกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เปล่งประกายแสงเจิดจ้าสดใสพาดผ่านท้องฟ้าส่องสว่างไปทั่วทั้งหลังคาตึก ปลายสุดของทางช้างเผือกนั้นเป็นลายเส้นหลายๆสายที่มองไม่เห็นเป็นรอยทางเดินที่เชื่อมต่อระหว่างแผ่นฟ้ากับแผ่นดินเข้าด้วยกัน ค่ายกลใหญ่ทั้งหมดเปรียบเสมือนระบบดวงดาวจักรวาลขนาดย่อย ซ่งหัวอันตกตะลึงไปทั้งตัว ปฏิบัติการที่สถานฟ้าเช่นนี้เขาเป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งไหนเลยจะมีโอกาสเคยได้เห็นมาก่อน หลินหยุนในสายตาของเขาตอนนี้ดูราวกับเป็นเทวดา นี่คืออะไรมองดูค่ายกลขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้แค่มือเอื้อมบนศีรษะของเขาในใจซ่งหัวอันหวาดผวาตื่นกลัวเหลือเกินเขามีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าตราบใดที่เขาเอามือไปแตะค่ายกลนั้นก็จะต้องถูกดูดเข้าไปในถ้ำมืดที่ลึกจนมองไม่เห็นก้นบึ้งนั้นแล้วไม่สามารถได้ผุดได้เกิดอีกเลย ค่ายกลสืบยานเชื้อสาย เสียงของหลินหยุนค่อยๆดังขึ้นเยือกเย็นไร้ความปราณีราวกับทวยเทพที่สถิตอยู่บนเบื้องสูง แกคิดจะทำอะไรกันแน่ต่อให้ซ่งหัวอันไม่เข้าใจค่ายกลขนาดใหญ่นี้เอาไว้ทำอะไร แต่ด้วยสัญชาตญาณก็รู้สึกได้ว่าค่ายกลขนาดยักษ์ย้ายนี้มีอันตรายอย่างเหลือล้น หลินหยุนไม่ได้ตอบยกมือไปขึ้นแล้วเล็งไปยังซ่งหัวอันแขนของซ่งหัวอันก็ปรากฏรอยบาดแผลขึ้นมาทันทีเลือดจากบาดแผลราวกับลำแสงสีเลือดพุ่งเข้าไปในค่ายกลสืบยานเชื้อสายนั้น เพียงชั่วพริบตาเดียวค่ายกลขนาดใหญ่นั้นสว่างไสวขึ้นมาทันทีเปล่งประกายลำแสงสีเลือดออกมา เสียงของหลินหยุนดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งเยือกเย็นไร้ความปราณี ฉันจะให้แกเห็นกับตาตัวเองว่าตระกูลเก้าชั่วโคตรของแกหายสาบสูญไปต่อหน้าแก ในใจซ่งหัวอันสะดุ้งเฮือกมองไปยังหลินหยุนด้วยความหวาดกลัวไอ้เด็กเวรแกจะทำอะไรกันแน่รีบหยุดเดี๋ยวนี้นะ ซ่งหัวอันไม่ได้เชื่อคำพูดของหลินหยุนที่ว่าจะประหารเขาเก้าชั่วโคตรตัวหลินหยุนก็ยืนอยู่ภายในห้องนี้จะประหารเขาเก้าชั่วโคตรได้อย่างไรกัน จะว่าไปแล้วเก้าชั่วโคตรของเขาแม้แต่ซ่งหัวอันเองก็จำไม่ได้ทั้งหมด แต่ว่าค่ายกลขนาดยักษ์ย้ายบนศีรษะนั้นกลับทำให้เขามีความรู้สึกถึงอันตรายอันใหญ่หลวงที่รออยู่สัญชาตญาณของเขาทำให้คิดที่จะหยุดยั้งหลินหยุนให้ได้ กลวิธีของหลินหยุนนั้นซ่งหัวอันย่อมไม่เข้าใจเป็นธรรมดาแต่ว่า เขาก็จะเข้าใจได้ในไม่ช้านี้แล้ว เก้าชั่วโคตรหมายถึงเทียดทวดปู่พ่อตัวเองลูกหลานเหลน ลือ หลินหยุนจะทำให้ตระกูลซ่งจากรุ่นก่อนจนถึงรุ่นหลังรวมเก้าชั่วโคตรหายสาบสูญไปจากโลกนี้อย่างสิ้นเชิง หลินหยุนยืนตัวตั้งตรงบนใบหน้ามีรัศมีวงแหวนเป็นชั้นๆห่อหุ้มอยู่ราวกับล่องลอยอยู่ท่ากลางเมฆหมอก เขายื่นมือชี้นิ้วออกไปลำแสงสีเขียวก็พุ่งไปยังค่ายกลสืบยานเชื้อสายที่อยู่เหนือศีรษะ ประหาร โป้ง ดูเหมือนสั่นสะเทือนไปทั้งห้องเสียงของหลินหยุนนั้นราวกับทะลุมิติกาลเวลาแล้วข้ามทะลุผ่านไปยังอดีตและอนาคตออกคำสั่งบัญชาการไปทั่วทั้งฟ้าดิน ท่ากลางอากาศนั้นมีเส้นแห่งชะตาชีวิตจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนเริ่มหมุนวนเวียนไปอย่างรวดเร็ว มีพลังมหาศาลที่จัดเรียงเป็นระเบียบรวมตัวกันขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อค้นหาทุกคนที่เป็นสายเลือดเดียวกับซ่งหัวอัน ภายในคฤหาสน์ตระกูลซ่งซ่งอันหมิงนั่งอยู่บนรถเข็นกำลังโทรศัพท์กับลูกน้องคนสนิทของเขาเพื่อสอบถามสถานการณ์ของบริษัทตงหวาง กรุ๊ป ทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังราวกับฟ้าร้องระเบิดขึ้นภายในสมองของเขา ประหาร เปรี้ยง ท่ามกลางอากาศนั้น เกิดลำแสงสายฟ้าแสบขนาดเท่าแขนคนผ่าลงมาอย่างแรงฟาดลงตรงศีรษะของซ่งอันหมิงพอดี ซ่งอันหมิงยังไม่ทันจะได้รู้สึกตัวเลยก็กลายเป็นเถ้าถ่านหายสาบสูญไปในพริบตา ภายในห้องทำงานของซ่งหัวอันบริษัทหัวอัน กรุ๊ป ค่ายกลยักษ์ที่อยู่บนศีรษะแสดงภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่อย่างชัดเจน มองดูลูกชายซ่งอันหมิงถูกสายฟ้าแลบที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันนั้นพาลงมาจนทำให้กลายเป็นเถ้าถ่านหายสาบสูญไปในใจของซ่งหัวอันก็สะดุ้งตกใจสุดขีด ไม่เป็นไปไม่ได้นี่ไม่ใช่เรื่องจริง นี่ก็เป็นแค่กลวิธีสร้างภาพลวงตาของแก ฉันไม่เชื่อ แกยืนอยู่ที่นี่ถึงกับสามารถไปฆ่าคนที่อยู่ห่างไกลเกินพันลี้ได้เชียวเหรอ ซ่งหัวอันเป็นเพียงแค่คนธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งเท่านั้นต่อให้เขามีเงินมากกว่าคนอื่นก็ตามแต่ยังไงเสียก็ยังเป็นคนธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งจะไปเข้าใจถึงความสามารถที่แข็งแกร่งของผู้บำเพ็ญเซียนได้อย่างไรกัน หลินหยุนไม่ได้ไปสนใจซ่งอันหมิงเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นต่อจากนี้ไปค่ายกลดูดวิญญาณสายเลือดก็จะต้องหมุนวนเวียนไปอย่างเต็มที่ตระกูลซ่งเก้าชั่วโคตรจะต้องไม่มีใครหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียว ในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับตระกูลซ่งเลยกำลังโอบกอดเด็กสาวคนหนึ่งไว้บังคับให้เด็กสาวคนนั้นดื่มสุรา เด็กสาวคิดจะขัดขืนชายหนุ่มคนนั้นยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ดื่มเข้าไป ถ้าเหล้ากระเด็นออกมาแม้แต่หยดเดียว แกจะต้องช่วยฉันเลียให้สะอาด คุณชายซ่งคะคุณปล่อยฉันไปเถอะนะขอร้องล่ะ เด็กสาวร้องไห้ออกมา แต่ว่าชายหนุ่มคนนั้นไม่ยอมเลิกรากลับหัวเราะเสียงดังด้วยสีหน้าระรื่นแกมาสถานที่แบบนี้ไม่ใช่เพื่อหวังเงินเหรอวันนี้ขอเพียงแกบริการชายน้อยอย่างฉันให้มีความสุขรับรองได้ว่าเงินที่ช่วยรักษาพ่อแก ฉันจะช่วยออกให้หมดเลย พวกคุณชายเศรษฐีร่ำรวยทั้งหลายที่อยู่ข้างๆต่างก็แสดงท่าทีอยากที่จะดูเรื่องดราม่าและยังมีคนคอยยุยงส่งเสริมอีกด้วย ดื่มรีบดื่มเร็วสิ คุณชายส่งพวกเรามีเงินเยอะแยะเลยนะ ชายหนุ่มคนนั้นสีหน้าภาคภูมิใจมองดูเด็กสาวที่น้ำตานองหน้ายกแก้วเหล้าที่ดีกรีสูงแก้วหนึ่งขึ้นมาดื่มจนหมด จากนั้นก็หัวเราะเสียงดังขึ้นมา ในขณะนั้นเองบนท้องฟ้าก็มีเสียงดังขึ้นมาทันทีราวกับเทวดาพิโรธสวรรค์ลงทัณฑ์ ประหาร เปรี้ยง สายฟ้าแลบผ่าลงมาชายหนุ่มคนนั้นเหมือนกับซ่งอันหมิงทุกอย่างกลายเป็นเถ้าถ่านหายสาบสูญไปในพริบตาราวกับว่าไม่เคยปรากฏอยู่บนโลกใบนี้มาก่อนเลย ผู้คนที่เหลืออยู่ต่างก็ตกใจกลัวเมื่อได้เห็นฉากนี้หลังจากยืนงงไปสักพักทุกคนต่างก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมาวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศละทาง พวกเขาต่างก็คิดว่าเป็นเพราะว่าการกระทำของชายหนุ่มคนนั้นชั่วช้าสามาน ทำให้สวรรค์พิโรธ ดังนั้นจึงส่งเทพเจ้ามาลงทัณฑ์ ส่วนพวกลูกเศรษฐีทั้งหลายนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาต่างก็ทำตัวดีขึ้นไม่กล้าที่จะทำเรื่องชั่วร้ายอีกเลย ภายในห้องซ่งหัวอันเมื่อเห็นภาพฉากนี้แล้วตกใจกลัวสุดขีด ฐานะของชายหนุ่มคนนั้นมีไม่กี่คนที่รู้จัก นั่นคือลูกชายนอกกฎหมายของเขา แม้แต่ซ่งอันหมิงก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ แต่ว่าหลินหยุนรู้ได้ยังไงกัน หรือว่าค่ายกลขนาดยักษ์ย้ายนี้สามารถที่จะประหารเขาเก้าชั่วโคตรได้จริงเหรอ ค่ายกลสืบยานเชื้อสายก็ยังคงหมุนต่อไปอย่างต่อเนื่อง ที่เมืองหยงโจว มณฑลยู่หนัน ทัณฑสถานแห่งหนึ่งกำลังคุมขังหญิงสาวคนหนึ่งที่ดื่มเหล้าเมาจนไม่ได้สติ หญิงสาวอายุยี่สิบกว่าเป็นหลานสาวของซ่งหัวอันชื่อซ่งจือฉี หญิงสาวคนนี้เมื่อคืนดื่มเหล้าเมาขับรถชนแล้วหนีหลังจากกวาดชนรถสิบกว่าคันรวดแล้วยังชนเข้าไปยังรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่จอดรอไฟแดงคันหนึ่งเหาะกระเด็นออกไป ทำให้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนั้นไฟลุกท่วมทั้งคันมีคนตายสองบาดเจ็บ สี่ ตามกฎหมายของประเทศจีนแล้วจะต้องได้รับโทษหนักแต่ว่าต่อให้เป็นการลงโทษที่รุนแรงที่สุดตามกฎหมายประเทศจีนแล้วก็ไม่สามารถตัดสินประหารชีวิตเธอได้ แต่ว่า คนบริสุทธิ์ที่ตายอย่างอนาถพวกนั้นล่ะมีความผิดอะไรกันเหรอ มิหนำซ้ำหญิงสาวคนนั้นยังตะคอกใส่พนักงานของทัณฑสถานพูดข่มขู่ว่าฉันรู้จักคนเบื้องสูงที่นี่ดี ทางที่ดีพวกแกเกรงใจฉันหน่อยนะ ใครถือท้ายให้แกกล้าดีได้ถึงขนาดนี้หลังจากแกฆ่าคนตายแล้วยังกล้าที่จะโอหังอวดดีเช่นนี้อีก ถึงแม้ในใจของพนักงานจะโกรธเคืองก็ตามแต่ติดอยู่ที่ว่ากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่จึงไม่ไปต่อล้อต่อเถียง ในขณะที่หญิงสาวยังตะโกนอวดอ้างบารีอยู่นั้นทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวผ่านทะลุข้ามมิติลงมา ประหาร เปรี้ยง สายฟ้าแลบทะลุผ่านหลังคาลงมาแต่ไม่ได้ทำให้หลังคาเสียหายแม้แต่นิดเดียวส่วนหญิงสาวคนนั้นกลับหายตัวไปไม่เหลือร่องรอยให้เห็นเลย กลายเป็นเถ้าถ่านหายสาบสูญไป ภายในห้องนั้นสีหน้าซ่งหัวอันตื่นตกใจกลัวนั่นคือหลานสาวของเขาอยู่ที่มณฑลยู่หนันหลินหยุนไม่มีทางที่จะรู้จักเธออย่างแน่นอน หยุดรีบหยุดเลยนะฉันขอร้องล่ะรีบหยุดเร็วซ่งหัวอันล่มสลายแทบจะทรุดลงไปทั้งตัว ในที่สุดเขาก็เชื่อแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงหน้ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ไม่ใช่กลยุทธ์การสร้างภาพลวงตาของหลินหยุนเลย เมื่อไหร่ที่ค่ายกลสืบยานเชื้อสายเริ่มหมุนไปแล้ว ก็จะไม่มีทางที่จะหยุดลงได้เลย นอกเสียจากว่าก้าวชั่วโคตรของแกจะถูกประหารจนหมดสิ้นเสียก่อน เสียงของหลินหยุนเยือกเย็นไร้ความปราณีราวกับเทพเจ้าที่สถิตอยู่บนเบื้องสูง ฉากที่ปรากฏอยู่บนค่ายกลสืบยานเชื้อสายกำลังเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ในห้องสมุดแห่งหนึ่งบรรยากาศเงียบสงบมาก ทันใดนั้นหลานชายอายุสิบขวบของซ่งหัวอันชื่อซ่งว่านหลี่ก็เริ่มเล่นเกมออนไลน์อีกทั้งยังเปิดเสียงดังลั่นขึ้นมา คนอื่นที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ต่างก็มองเขาด้วยสายตาที่รังเกียจ แม่ของเขาที่อยู่ข้างๆก็ตามใจลูกกลับไม่มีวี่แววที่จะไปห้ามเตือนอะไรเลย พนักงานดูแลห้องสมุดก็เดินเข้าไปพูดเตือนด้วยเขาด้วยเสียงเบาว่าโปรดรักษาความสงบด้วยขยะส่งเสียงรบกวนคนอื่น ซ่งว่านหลี่ถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กจนเสียคนเขากำลังเล่นติดลมอยู่ใครกล้ามารบกวนเขา แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครถ้าแกขืนพูดอีกคำเดียวเชื่อไหมว่าฉันจะอัดแกให้น่วมเลยซ่งว่านหลิงจ้องหน้าพนักงานดูแลห้องสมุดด้วยสีหน้าเหยียดหยาม พนักงานดูแลห้องสมุดสีหน้าตกตะลึง เธอแทบไม่อยากที่จะคิดเลยว่าเด็กอายุเพียงแค่สิบขวบทำไมถึงได้โอหังอวดดีได้ถึงขนาดนี้ ถ้าวันหลังโตขึ้นมาแล้วจะขนาดไหน น่าขำที่สุดก็คือแม่ของเขายังปลอบใจพนักงานดูแลห้องสมุดอยู่ข้างๆว่าเด็กเขายังเล็กอยู่ไม่ประสีประสาอะไรคุณก็อย่าไปถือสาเขาเลยนะ ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าร้อยยี่สิบแปดประหารเก้าชั่วโคตรจนหมดแล้ว พนักงานดูแลห้องสมุดมองดูแม่ของเด็กดูเหมือนจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเด็กเพียงแค่สิบขวบคนนี้ถึงได้มีนิสัยโอหังอวดดีขนาดนี้ เมื่อเวลาเด็กทำผิดสิ่งแรกที่ต้องทำก็ควรจะแก้ไขในสิ่งที่ลูกทำผิดไปให้ถูกต้องไม่ใช่เหรอ ส่วนสิ่งแรกที่แม่คนนี้ทำกลับเป็นการปิดบังความผิดให้กับลูกของตัวเอง ไม่ผิดหรอกที่ว่าเด็กยังเล็กอยู่ไม่รู้เรื่องหรือว่าผู้ใหญ่ก็ไม่รู้เรื่องไปด้วยเหรอ ไม่สงสัยเลยที่สอนลูกออกมาเป็นเช่นนี้ได้ พวกเด็กคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆมองดูซ่งว่านหลี่ด้วยสายตาที่รังเกียจเดียดฉัน ซ่งว่านหลี่ค่อยๆเดินไปยังโต๊ะอุปกรณ์เครื่องเขียนที่อยู่ข้างๆลำพังคนเดียวหยิบมีดคัตเตอร์มาเล่มหนึ่งแล้วเดินกลับไปใกล้ตัวพนักงานดูแลห้องสมุด จากนั้นก็ใช้มีดกรีดลงบนใบหน้าของพนักงานดูแลคนนั้น โชคดีที่พ่อของเด็กอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆสังเกตเห็นพฤติกรรมของซ่งว่านหลี่แล้ว จึงรีบยื่นมือไปตีมือของซ่งว่านหลี่เพื่อให้มีดหลุดมือไป ผลสุดท้ายแม่ของซ่งว่านหลี่ก็ไม่ได้ไปถามไถ่พนักงานดูแลคนนั้นว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่อย่างไรแต่กลับจับผู้ชายคนนั้นไว้แล้วด่าเสียงดังว่าแกตีลูกฉันทำไม แม่ของเด็กอีกคนที่อยู่ข้างๆเห็นแล้วทนไม่ได้จึงพูดว่าถ้าเขาไม่ไปขวางลูกของคุณไว้เขาก็คงก่อเรื่องใหญ่โตขึ้นมาแล้ว แม่ของซ่งว่านหลี่ทำตาถลนใส่เธอแกเป็นใครแค่เด็กคนหนึ่งจะก่อเรื่องใหญ่อะไรได้ล่ะต่อให้เขาทำร้ายคนเด็กเยาวชนยังไม่เป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ถือว่าทำผิดกฎหมายทั้งนั้น อย่างมากพวกเราก็แค่ชดใช้เงินให้เท่านั้นแหละ ผู้คนที่อยู่ในห้องสมุดทั้งหมดต่างก็ตกตะลึงกับพฤติกรรมไร้เหตุผลของผู้หญิงคนนี้ทั้งนั้น แต่ว่าพวกเขาก็จนปัญญาไม่รู้จะทำอย่างไรตอนนี้ซ่งว่านหลี่ก็ยังไม่ได้ทำร้ายใครอีกทั้งต่อให้ทำร้ายคนจริงๆเด็กเยาวชนก็ไม่ถือว่ามีความผิดทางกฎหมาย ทุกคนก็ได้แต่ถอดถอนใจกับสันดานแย่ๆที่ไม่มีคุณธรรมของแม่ลูกคู่นี้ ไม่รู้จะทำยังไงดีกับคนทั้งสองที่ทำท่าวางก้ามใหญ่โตเช่นนี้ ในขณะนั้นเองก็เกิดเสียงดังทะลุข้ามมิติมา ประหาร เปรี้ยง สายฟ้าแลบผ่านลงมาซ่งว่านหลี่ที่จ้องหน้าทุกคนด้วยสีหน้าเครียดแค้นก็หายสาบสูญไปทันทีเหลือไว้แต่เพียงผู้หญิงที่ยืนตกตะลึงคนนั้นอยู่คนเดียว ผู้คนต่างแตกตื่นตกใจแล้วทยอยคุกเข่าก้มลงกราบไหว้ นี่เป็นเพราะว่าสวรรค์มีตานี่คือทันสวรรค์ กฎหมายจัดการอะไรไม่ได้สวรรค์หรือจะเคยอภัยให้ใครบ้าง ทันสวรรค์นี่คือทันสวรรค์ ฉันผิดไปแล้วฉันไม่ควรตามใจลูกขนาดนี้เลย นี่คงเป็นสวรรค์มาเอาชีวิตลูกแทนเด็กผู้หญิงที่ตายไปคนนั้นแน่แล้วผู้หญิงคนนั้นสีหน้าหวาดผวา เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วซ่งว่านหลี่เพราะยางลบชิ้นเดียวถึงกับใช้มีดปอกผลไม้ทำร้ายเด็กผู้หญิงคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสทำให้เด็กผู้หญิงคนนั้นต้องเสียชีวิตในเวลาต่อมา ทันสวรรค์นี่คือทันสวรรค์ต่อไปเวลาคิดจะทำเรื่องชั่วร้ายต้องระวังตัวไว้ด้วยถึงแม้กฎหมายทำอะไรคุณไม่ได้แต่สวรรค์ก็ไม่เคยอภัยให้ใคร ในใจทุกคนต่างก็รู้สึกสถานใจอย่างบอกไม่ถูก ภายในห้องนั้นสีหน้าซ่งหัวอันยิ่งดูน่าเกลียดมากขึ้นหลานชายของเขาซ่งว่านหลี่ ตอนช่วงตรุษจีนพวกเขาก็ยังมากินข้าวด้วยกันเลย ต่อจากนั้นหน้าฉากก็เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง ห้องคุมขังแห่งหนึ่งในกรุงโซลประเทศเกาหลี นักโทษชายอายุประมาณสี่สิบปีคนหนึ่งครบกำหนดพ้นโทษออกมาแล้ว แต่ว่าในสายตาของเขายังเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมเขาคือนักโทษหัวโจกในคดีสู้หยวนเขาทำให้เด็กหญิงคนหนึ่งตกอยู่ในสภาพที่ต้องห้อยถุงปัสสาวะไปตลอดชีวิต ตอนนี้เขาครบกำหนดพ้นโทษออกมาแล้ว เด็กผู้หญิงที่ชื่อสู้หยวนก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ตลอดชั่วชีวิตก็ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางเงามืด แต่ว่าเขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยสู้หยวนไปตามที่เขาเคยลั่นวาจาไว้ตั้งแต่ในวันที่ศาลตัดสินลงโทษเขา หลังจากวันที่เขาออกจากคุกเป็นต้นไป เขาจะต้องเอาชีวิตของสู้หยวนทั้งครอบครัวให้ได้ เขาอยู่ตัวคนเดียวตามลำพังนิสัยของเขาก็เพี้ยนไปแล้วเขาก็เหมือนระเบิดเวลาลูกหนึ่งที่สามารถทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บได้ตลอดเวลา ตอนนี้ระเบิดลูกนี้ ไม่สามารถควบคุมได้อีกแล้วพร้อมที่ลงมาสู่โลกมนุษย์ ส่วนคนคนนี้เป็นรุ่นเทียดของซ่งหัวอันเป็นคนที่ตกอับเร่ร่อนอยู่ที่เกาหลี ตอนนี้แม้แต่ซ่งหัวอันก็ยังจำเขาไม่ได้เลย แน่นอนที่ว่า ตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นเชื้อสายหนึ่งในตระกูลซ่งเช่นกัน ตอนนี้หลังจากที่เขาออกจากคุกแล้วก็เริ่มสืบหาที่อยู่ของครอบครัวสู้หยงนะเริ่มปฏิบัติตามคำสาบานของเขาในตอนนั้นแล้ว สำหรับระเบิดเวลาเช่นนี้ทางการเกาหลีก็ไม่สามารถควบคุมได้เช่นกัน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะป้องกันไม่ให้โจรไปก่อคดีได้เลย จึงได้แต่รอให้เขาทำความผิดก่อคดีขึ้นมาก่อนทางการเกาหลีจึงจะจับกุมเขาได้ แต่ว่าครอบครัวที่น่าสงสารของสู้หยวนนั้นจะต้องตกเป็นเหยื่อเคราะห์ร้ายภายใต้คมมีดของเขาเหรอ ระหว่างคนดีกับคนชั่วคนที่ได้รับบาดเจ็บก็มักจะเป็นคนดีเสมอ ในที่สุดเขาก็สืบหาที่อยู่ของครอบครัวสู้หยวนได้แล้วหลังจากนั้นในค่ำคืนหนึ่งก็ถือมีดปอกผลไม้แทงไปยังครอบครัวของสู้หยวน นรกว่างเปล่าปีศาจอยู่แดนมนุษย์ ประหาร เปรี้ยง สายฟ้าผ่าลงมาทันสวรรค์ปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่ง กรรมดีกรรมชั่วย่อมได้รับการตอบสนองสวรรค์เคยอภัยให้ใครบ้าง ภายในห้องนั้นซ่งหัวอันทรุดตัวนั่งลงไปกับพื้นมือกุมศีรษะร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ความรู้สึกราวกับถูกตีจนกระดูกหักแล้วดึงกระดูกออกไปเช่นนั้น ทำให้เขาเจ็บปวดรวดร้าวเจียนตาย คนที่เป็นเชื้อสายตระกูลซ่งที่อยู่เกาหลีคนนั้นซ่งหัวอันไม่เคยรู้จักมาก่อนหลินหยุนก็ยิ่งไม่มีทางที่จะรู้จักได้เลย แต่ว่าค่ายกลขนาดยักษ์ย้ายนี้แม้แต่เขาก็ยังไม่ยอมปล่อยไปเลยจะเห็นได้ว่าคำพูดหลินหยุนนั้นเป็นความจริงทุกอย่าง ค่ายกลยักษ์นี้จะประหารตระกูลซ่งเก้าชั่วโคตรของเขาจนหมดสิ้นไปจริงๆซ่งหัวอันไม่ได้ขอร้องหลินหยุนอีกต่อแล้วมองไปยังหลินหยุนด้วยสีหน้าที่ไร้วิญญาณแล้วถามว่าเรื่องพวกนี้เกรงว่าไม่ใช่กลวิธีของพวกนักบูแล้ว ฉันอยากจะรู้ว่าฐานะของแกเป็นอะไรกันแน่ เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วหลินหยุนจึงไม่อยากจะปิดบังเขาอีกแล้วจ้องหน้าซ่งหัวอันแล้วพูดอย่างเรียบๆว่าฉันเป็นผู้บำเพ็ญเซียนคนหนึ่ง มองดูสีหน้าที่ฉงนของซ่งหัวอันหลินหยุนก็อธิบายว่าก็คือเทวดาที่พวกคุณเรียกกันติดปากนั่นไง แต่เป็นเทวดาจริงๆ เทวดาเดิมทีได้เตรียมใจรอความตายอยู่แล้วซ่งหัวอันคิดว่าในโลกนี้คงไม่มีเรื่องอะไรที่สามารถทำให้ตัวเองแตกตื่นตกใจได้อีกแล้วเมื่อได้ยินคำนี้แล้วก็อดไม่ได้ที่จะต้องตกใจช็อกอีกครั้งหนึ่ง ฮ่าฮ่า ที่แท้ในโลกนี้ก็มีเทวดาอยู่จริงๆด้วย ตระกูลซ่งของฉันพ่ายแพ้ให้กับเทวดาองค์หนึ่งไม่กับแค้นใจเลย หลินหยุนมองไปยังเขาพูดด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกว่าแกรู้บ้างไหมตามรอยประวัติศาสตร์เดิมแล้วฝ่ายที่ชนะสุดท้ายคือตระกูลซ่งของพวกแกคนที่บ้านแตกสาแหรกขาดคือฉันต่างหาก ในเมื่อเรื่องก็มาถึงตรงนี้แล้วฉันจะบอกความลับให้แกอีกอย่างหนึ่ง ความจริงแล้ว ฉันเป็นคนที่เกิดใหม่ในชาตินี้ สีหน้าของซ่งหัวอันแสดงความเหลือเชื่อออกมาอีกครั้งหนึ่งรู้สึกตกใจช็อกมากกว่าที่ได้ยินว่าหลินหยุนคือเทวดาเสียอีก คนที่เกิดใหม่ชาตินี้มีอยู่จริงๆด้วย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ตระกูลซ่งของฉันไม่ได้แพ้เลยแต่เป็นเพราะสวรรค์กำจัดพวกเราตระกูลซ่ง เป็นความจริงที่ว่าตระกูลซ่งไม่ได้แพ้ให้กับหลินหยุนแต่พ่ายแพ้ให้กับสวรรค์ต่างหาก ถ้าไม่ใช่เพราะหลินหยุนอาศัยบารมีของกษัตริย์เซียนมาเกิดใหม่อีกครั้งละก็คนที่บ้านแตกสาแหรกขาดและต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสนั้นก็จะต้องเป็นเขาเอง ค่ายกลสืบยานเชื้อสายค่อยๆหดตัวเล็กลงเรื่อยๆตระกูลซ่งเก้าชั่วโคตรเกือบจะถูกประหารจนหมดสิ้นแล้ว สุดท้ายแล้วค่ายกลสืบยานเชื้อสายก็สลายกลายเป็นลำแสงสีแดงขึ้นมาพุ่งตรงเข้าไปในร่างของซ่งหัวอันอย่างแรง เอิก รอยยิ้มของซ่งหัวอันก็หยุดค้างทันทีขาทั้งสองข้างก็เริ่มมอบไม่ขึ้นมาค่อยๆสลายหายสาบสูญไปในอากาศ มองไปยังห้องที่ว่างเปล่านั้นหลินหยุนก็รู้สึกใจหายบ้างเล็กน้อย เมื่อชาติก่อนนั้นทุกครั้งหลังจากที่ได้แก้แค้นแล้วเขาก็มักจะเกิดความรู้สึกเช่นนี้ขึ้นมาแวบหนึ่ง ก็เหมือนกับความหวังในใจที่ตั้งตารอคอยมานานแสนนานในที่สุดเมื่อได้สมหวังดั่งใจแล้วความรู้สึกในเวลานั้นนอกจากจะมีความปลาบปลื้มยินดีแล้วก็ยังแฝงด้วยความรู้สึกใจหายปะปนอยู่ด้วยเสมอ แปดร้อยปีแล้วตระกูลซ่ง ในที่สุดบุญคุณความแค้นระหว่างเราก็ได้สะสางจนหมดสิ้นแล้ว รายต่อไปก็ควรจะเป็นตระกูลหวังแล้ว เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วหลินหยุนก็ยังคงใช้ความรุนแรงในการกำจัดตระกูลซ่ง คราวนี้มีผลกระทบต่อชาวจีนในโลกมนุษย์มากมายจริงๆต่อจากนี้ไปเกรงว่าจะต้องเผชิญหน้ากับการบุกโจมตีครั้งใหญ่จากตระกูลหวังแล้ว หลินหยุนเดินออกจากบริษัทหัวอันกรุ๊ปก็ไม่ได้ไปหาหวังซูเฟินและฉินหลัน ถ้าหากทางการจีนต้องการจับกุมเขาหลักก็ในเวลาเช่นนี้ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทตงหวางกรุ๊ปเลยเป็นดีที่สุด หลินหยุนโทรศัพท์ไปหาซูจือเหลียงฝากฝังเรื่องอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนี้และก็ย้ำเตือนให้เขาปกป้องหวังซูเฟินและฉินหลันให้ดีด้วย ซูจือเหลียงฟังแล้วไม่เพียงแต่ไม่ตกใจกลัวกลับมีความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีแอบซ่อนอยู่ ดูไปแล้วพละกำลังที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วนั้นทำให้ซูจือเหลียงหัวใจพองโตมากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ